กลับมาสนุกสนานกันต่อนะคะกับชิงช้าสวรรค์ช่วงนี้ชิงช้าสวรรค์ Contest ค่ะ กับบรรยากาศปีที่ 6 นะคะ ฤดูใหม่ค่ะ ฤดูร้อนนะคะ รอบแรกค้นหาโรงเรียนแรกนะคะ ที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ เพิ่งผ่านไปหมาดๆนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเราได้แชมป์ประจำฤดูฝนค่ะพี่โน้ต
ทั้งแชมป์และรองแชมป์ไม่น่าเชื่อว่ามาจากภาคใต้ทั้งสองโรงเรียนเลยแชมป์ประจำฤดูที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ ประจำฤดูฝน
โรงเรียน
เทพมิตรศึกษาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
รองแชมป์นะครับคุณส้ม
ท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
นี่ไปนอนตีพุงตบแก้มรอกันอยู่แล้ว
ฤดูร้อนค่ะแม่ต้องบอกว่าร้อนตั้งแต่คู่แรกเลยนะคะ เริ่มจากโรงเรียนแรกวันนี้นะคะ เคยมาแล้วค่ะพี่โน้ตค่ะ โรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะคะ จากจังหวัดสมุทรปราการจำได้ไหมเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก
เขามาครั้งที่4แล้ว
ติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรอีก
เขาทำดีที่สุดก็คือผ่านเข้ารอบ4ทีมสุดท้าย
โอ้เก่งมากเลยตบมือให้หน่อยค่ะ
ผมไม่ธรรมดา ชั่วโมงนี้สมองซีกขวาทำงานเยอะกว่าซีกซ้ายครับอีกหนึ่งโรงเรียน
เป็นคู่แข่งนะคะต้องบอกว่ามาใหม่มาครั้งแรกเลย
นั่นคือโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลกรุงเทพครับ
ค่ะ
เดี๋ยว
แต่ขอบคุณนะคะที่มานะคะ
นวมินทราชินูทิศนี่ที่มารายการเราก็มีหลายโรงเรียนเขา
เยอะๆมีเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ามีเยอะค่ะ
นวมินทร์เตรียมน้อมมีนวมินทราชินูทิศเยอะแต่นี่สตรี
เยอะเยอะเยอะ เยอะ วิทยา
อ๋อ
ถ้าเรียกง่ายๆเขาบอกสตรีวิทย์3
นี่แหละครับ
ค่ะ
วันนี้จะมารู้ครับว่าโรงเรียนไหนที่จะผ่านเข้ารอบเป็นโรงเรียนแรกด้วย
และโรงเรียนไหนนะคะที่ทะลุทะลวงไปจนถึงเป็นแชมป์ประจำฤดูนะคะได้รับถ้วยประจำฤดูค่ะและทุนการศึกษาให้อีก 100,000 บาทค่ะ
เมื่อเราได้แชมป์ประจำฤดูแต่ละฤดูแล้วก็มีการแข่งขันรอบไขว้กันนะครับคือรองแชมป์3โรงเรียนแล้วก็แชมป์3โรงเรียนก็เป็น6โรงเรียนจาก6คัดได้เหลือ3จาก3เหลือ1ใครได้เป็น1จะได้เป็น champ of the champ ครับและ champ of the champ นะครับก็จะได้รับถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ซึ่งออกแบบโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆสิตพิพัฒน์นะคะและทุนการศึกษาให้อีก 100,000 บาทค่ะ
100,000 บาทโอ้โห แต่ที่แน่ๆวันนี้ครับได้รับเกียรติอย่างสูงเลยกรรมการบางท่านที่ท่านคิดถึงเหลือเกินเรื่องวิเคราะห์เรื่องเพลงร้องอย่างนี้วันนี้ท่านมา
ค่ะ
ท่านเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งผู้เรียบเรียงเสียงประสานครับประจำปี 2552 และเพลงที่รู้จักกันดีนะครับที่อมตะอย่างเพลงเทพธิดาพระสิ้นก็ดีหรือทหารเรือมาแล้วหรือเพลงเด็กรุ่นใหม่ก็คืออย่างรักจริงให้ติงนางครับอาจารย์ประยงชื่นเย็นสวัสดีครับอาจารย์ครับ
นี่เลย
อาจารย์เคยได้ยินแต่ชื่อเวลาครูแดนมานั่งตรงนี้พอบอกเพลงเนี้ยคนไหนนักร้องต้นฉบับใครร้องไป
ตัวจริง พุ่มพวง
พุ่มพวงใครประพันธ์ครูลบ หรือครูชลธี
ค่ะ
คนเรียบเรียงเสียงประสานที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
ก็ต้องอาจารย์ประยงชื่นเย็นเลยตื่นเต้นไหมครูถามจริงๆมานั่งตรงนี้ซึ่งครูแดนเขานั่งอยู่ประจำ 5-6 ปีตรงนี้
คือจะบอกว่าตื่นเต้นก็ไม่ใช่ เพราะผมดูมาแล้ว6 ปีครับ ดูรายการชิงช้าสวรรค์
อ้าว เป็นแฟนของเรานะคะ
และบางปีก็เพลงที่เรียบเรียงเสียงประสานก็ชนะเลิศด้วยอย่างเทพธิดาผ้าสิ้น
อ่าฮะ
มีการไปดัดแปลงบ้างมีการไปเสริมบ้างเอ๊ะผมว่าดนตรีสมัยนี้ครูบาอาจารย์เขาเก่ง
อืม
บางทีเขาก็ทำแบบต้นฉบับก็มี
ครับ
ก็ดีทั้งนั้นแหละดีหมดได้
ไปเพิ่มเติม
ถูกต้อง
ไปทำอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็ไม่ถือว่าเสียหายทั้งนั้นเลยใช่ไหมครับ
ไม่เสียหายอะไร ทำให้ดีกว่ากันแล้วกัน
อ๋อครับผม
น่า ใช่เลยสำคัญค่ะ
ขอบคุณมากครับครูทั้งสามท่านขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะคุณเทวค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับวันนี้มาลุ้นกันละครับที่ผมตื่นเต้นเพราะเปิดฤดูทีไรตื่นเต้นเรื่อยเลย
นะคะ
เพราะว่าอยากจะเห็นน้องๆที่เขาหายไปนานๆแล้วเขากลับมานั้นผลงานจะเป็นยังไงร้องเป็นไงร้องเป็นไงเต้นเป็นไงเล่นดนตรีกันเป็นอย่างไรโรงเรียนแรกครับวิสุทธิกษัตรีสมุทรปราการครับวันนี้ส่งเข้าประกวดด้วยบทเพลง
ค่ะ
ฝากรัก
โอ้โห เป็นกำลังใจค่ะไปพบน้องๆโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีจากจังหวัดสมุทรปราการกับบทเพลงฝากรักค่ะ
พี่จ๊ะ ดูแลตัวเองด้วยนะจ๊ะ
จ้ะ แล้วพี่จะรีบกลับมานะ พี่ไปนะ
มีเธอคนเดียวที่ฉันมันคงรักใคร ฝากกายฝากใจ ให้ไว้เป็นผู้ดูแล กระแสคิดถึง ล้วนๆสุดทวนกระแส ทางใดก็ไม่มีแก้ เลยยอมแพ้แรงรักจากใจ ไกลตัวไกลใจ อาศัยฝันพอได้บ้าง ช่วยพ เดินทางไปหาไม่ว่าที่ไหน ความฝันทำดี ตอนนี้ก็เลยได้ใจ ฝากฝันฝันยังทำได้ เลยเจอใครฝากไปทุกที ตอนฝนพรำพรำฝากรักไปกับไอฝนฟุ้ง ไม่ให้ยากยุ่งเลยฝากไปกับรุ่งเจ็ดสี ตอนไหนฟังเพลงฝากเพลงให้พารักนี้ไปตอกย้ำเตือนอีกที ว่าฉันนี้ไม่มีลืมเลือน กลัวเธอแช่เชือนที่เตือนไม่ใช่ฟุ้งซ่านโปรดอย่ารำคาญ ติ้งไว้ไม่ให้แช่เชือน รักฉันงดงาม ดังฟ้าโอบความรักเดือนฝากฟ้ามีดาวพราวเกลื่อนแต่ว่าฟ้ามีเดือนดวงเดียว ตอนฝนพรำพรำฝากรักไปกับไอฝนฟุ้ง ไม่ให้ยากยุ่งเลยฝากไปกับรุ่งเจ็ดสี ตอนไหนฟังเพลงฝากเพลงให้พารักนี้ ไปตอกย้ำเตือนอีกที ว่าฉันนี้ไม่มีลืมเลือน กลัวเธอแช่เชือนที่เตือนไม่ใช่ฟุ้งซ่าน โปรดอย่ารำคาญ ติ้งไว้ไม่ให้แช่เชือน รักฉันงดงาม ดังฟ้าโอบความรักเดือนฝากฟ้ามีดาวพราวเกลื่อนแต่ว่าฟ้ามีเดือนดวงเดียว รักฉันงดงาม ดังฟ้าโอบความรักเดือนฝากฟ้ามีดาวพราวเกลื่อน แต่ว่าฟ้ามีเดือน ดวงเดียว
ตันหยง พี่กลับมาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะ
โอ้โห
รู้จักคนหนึ่งแล้วเขาเรียกตันหยง
น่ารักเชียว
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริยาปิ่นมณีนะคะ อายุ 13 ปี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ น้องตันหยงค่ะ
น้องตันหยงอายุ 13ได้ที่มา
โอ้อายุ 13ตายแล้ว
3-4 ครั้งเนี่ย
ไม่เคย
เคยมาไหม
ไม่ใช่
วันนี้มาเป็นครั้งที่ 1 ค่ะ เป็นครั้งแรกของหนูเลยค่ะ
ผ่านมาเราจำได้มีชื่อน้องเอ๋ย
น้องเอ๋ย
นะที่เราพอจำได้นะคะ
รู้สึกยังไงบ้างลูกมาครั้งแรก
ค่ะ ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้ขึ้นมาอยู่บนเวทีแห่งนี้นะคะ แต่ว่าก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกด้วยค่ะ
แต่ที่เราเห็นคือเด็กอายุ13แล้วก็ทำได้ขนาดนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะเขาสามารถควบคุมสติอารมณ์นะคะแล้วก็ ร่วมโชว์ด้วยนะคะแต่ร้องเดินลงมาแล้วก็มีมูฟเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วไม่ได้ร้องอย่างเดียวเพื่อนๆนั่นก็เมื่อยงั้นมันมาส่งลูกแก้วให้ถืออีก
ใช่
นี่ร้องสักพักต้องส่งให้คนอื่นมารับไปอีกอันนี้โอ้โหมันต้องทำหลายอย่าง
ขอกำลังใจค่ะ
ขอกำลังใจพี่น้องทั่วประเทศกำลังดูอยู่ลูก
ค่ะ ก็ทีมโรงเรียนวิสุทธิกษัตรีนะคะ ขอกำลังแรงเชียร์แรงใจจากท่านผู้ชมทางห้องส่งนะคะ แล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ ก็วันนี้ทำเต็มที่แล้วนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
นี่
ผ่านไปแล้วนะคะเหลืออีกหนึ่งโรงเรียนค่ะนั่นคือโรงเรียนนวมินทราชินุทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑลกรุงเทพค่ะแต่ก่อนจะพบกับเขานะคะตอนนี้นะคะไปลุ้นโชคทองกับนมหนองโพ
นมหนองโพ